สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะพามาดู บุ้งมีพิษ วันนี้ครัวหนูกะต๋องนั้นจะได้ทำการเข้าไปในสวนนะครับ เพื่อที่จะไปเก็บพืชผักมาทำอาหาร แต่ปรากฏว่าไปเจอบุ้งตัวนี้นะครับ เป็นบุ้งผีเสื้อชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นบุ้งที่มีพิษนะครับ แถวบ้านเรียกว่าบุ้งห่านนะครับ ถ้าเราไปโดนเนี่ยจะเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครเจอบุ้งแบบนี้นะครับ เห็นสวยงามแบบนี้ อย่าไปจับไปแตะนะครับ จะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายได้นะครับ หากเราเผลอไปสัมผัสนะครับ มีการปวดแสบปวดร้อนจะต้องรีบล้างด้วยน้ำสะอาดนะครับ และน้ำสบู่นะครับ หากมีอาการแพ้ถึงขั้นหายใจไม่ออก จะต้องไปหาแพทย์นะครับ ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ วันนี้ยังไม่มีอาหารทำให้ดูนะครับ ให้ดูบุ้งไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราเข้าไปแล้วปรากฏว่าบุ้งไปกินลำไยเราหมดเลยนะครับ กินใบลำไยเราหมดเลย เราจึงต้องนำออกมาแยกไว้ต่างหากนะครับ แล้วจะไปปล่อยในที่อื่นนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ตัวนี้อย่าไปยุ่งนะครับ เจ็บมากเลยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะทำคลิปอาหารให้ดูกันต่อไปครับ